มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ทั้งสามเล่มเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมทั้งหมดเลยครับ ด้ามไม้ฝักไม้ ขนาดเขาก็จะจัดอยู่ขนาดพกพานะครับ เล่มนี้ยาว สิบเอ็ด นิ้วครึ่ง เฉพาะใบมีด เจ็ด นิ้วครับ เล่มนี้ความพิเศษของเขาที่เห็นเด่นๆเลยก็คือ มีรอยจานด้วยลายมือหลวงพ่อเดิมนะครับ ทั้งฝักแล้วก็ด้ามเลย สวยงามหายากมากครับ ด้ามไม้ฝักไม้รัดหวาย กันเหล็กดำ นี่นะครับ รอยจานเห็นชัดเจนเลยครับ ที่ใต้ฐานก็มีนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือเล่มนี้ สันมีดเขาจะหนาแล้วก็ใหญ่มาก ใบใหญ่นะครับ ใครที่ชอบมีดเล่มหนาๆสันใหญ่ๆ แล้วก็มีรอยจานด้วยลายมือหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนะครับ ลองพิจารณาเล่มนี้ได้นะครับ สวยงามมากๆ หายากมากนะครับที่มีรอยจานหลวงพ่อเดิม แล้วก็มี ทั้งทั้งด้ามทั้งฝักแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าเล่มนี้จะเป็น มีดที่ไม่มีรอยจานนะครับ เขาจะยาว สิบสอง นิ้ว ใบมีดอยู่ที่ เจ็ด นิ้วครึ่ง เล่มนี้ก็สวยสันใบหนาเหมือนกัน ด้ามไม้ฝักไม้กัน เป็นเหล็กดำนะครับ แล้วก็รัดด้วยทองเหลืองไว้ด้วยที่ฝัก เล่มนี้เป็นเสมาใบโพนะครับ เป็นยุคต้นๆเหมือนกัน อายุกว่าร้อยปีเช่นเดียวกันครับ เหล็กเกรดดีมากนะครับ เป็นเหล็ก สีออกดำๆ แล้วก็ ใบค่อนข้างเงาเลยครับ เหล็กคุณภาพดีนะครับ เหล็กแบบนี้ ทั้งสามเล่มได้มาจาก ชาวบ้านหนองโพนะครับ มีด้ามไม้ฝักไม้นะครับ พุทธคุณดีเทียบเท่ากับ เล่มด้ามงาฝักงาทุกประการนะครับ อย่างเล่มนี้ร่องเลือดชัดลายกระดูกงูลึกด้วย เก่าสวยเลยครับ เล่มนี้นะครับ เล่มสุดท้าย เล่มนี้ก็งาม ขนาดเขาก็จะเป็นขนาดมาตรฐานนะครับ เก้านิ้วใบห้านิ้ว ดำไม้ฝักไม้กันเหล็กดำเหมือนกัน แล้วก็ ที่ ฝักเขารัดด้วยอลูมิเนียมขาปิ่นโตนะครับ เล่มนี้ก็เก่าสวยนะครับ เล่มนี้จะเป็นมีดยุคกลางๆนะครับ เพราะว่าเราสามารถ อาจจะระบุชื่อช่างได้นะครับ เล่มนี้ลวดลายเขาคือลายนาคเกี้ยวหรือนาคสมพงษ์นะครับ ผู้ที่ตีมีดเล่มนี้ก็คือช่างสอนครับ เป็นช่างฝีมืออีกคนหนึ่งของ วัดหนองโพเลย มียันพระปิดตาด้วยกันเหล็กดำ ข้างแน่นแห้งสวยนะครับ ไม่มีโยกไม่มีสั่นเลย ทั้งสามเล่มแน่นสวยทุกเล่ม ข้างหลังมียันพระปิดตาด้วย ยันโตอุก็มี ท่านใดชื่นชอบสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้เลยครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิม เบอร์โทร เบอร์ไลน์ใช้เบอร์เดียวกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ